เอิ้นจื่อนางสาวดาริณีสุริยา หมายเลข20อำเภอเวียงสาส่งเข้าประกวดเจ้า สวัสดีค่ะ นางสาวดาริณีสุริยา อำเภอเวียงสาส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ทุกหมายเลขไปต่อครับ หมายเลข
21 ค่ะ
นางสาว
นางสาว
อมรวรรณยอดอ่อนนะครับ หรือว่าน้องตะหลิวครับ อำเภอแม่จริมส่งเข้าประกวด ที่แม่จริมก็มีของดีมากมายหลากหลายสิ่งอย่างให้ได้ไปสัมผัสกันนะคุณอ้อม
ใช่ค่ะ มีล่องแก่งน้ำว้าด้วยนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้ยังคงเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับสาวงามนะคะ
ครับ เชิญครับผู้เข้าประกวดหมายเลข 21
สวัสดีเอาเมย ขวัญใจคลำน่านจุลอง เอิ้นจื่อ ตะหลิวนางสาวอมรวรรณยอดอ่อน อายุ17ทั่ว เอิ้นเป็นควันมอนลั่วบ้านสว่าง อำเภอแม่จริม ฝากเอาเมยขวัญใจจ่วยเชียร์และเป็นกำลังใจโอนเอินตวยนะเจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวน่านทุกคน หนูชื่อตะหลิวนางสาวอมรวรรณยอดอ่อน อายุ 17 ปี เป็นสาวลัว บ้านสว่าง อำเภอแม่จริม ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวน่านทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ สาวงามหมายเลข 22 ค่ะ นางสาวบุษกรก้อกันน้องออมค่ะ ร้านนูริบิวตี้เป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ตอนนี้มีการแจ้งข่าวด่วนมาจากคณะกรรมการค่ะสำหรับรอบนี้จะเป็นรอบการจำหน่ายดอกไม้รอบสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจสาวงามนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญสาวงามได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข22เอิญสื่อออม นางสาวบุษกรกอกัน อายุ 18 ปี ล้านนูริส่งเข้าประกวดเจ้า สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อน้องออม นางสาวบุษกรกอกัน อายุ 18 ปี ร้านนูริส่งเข้าประกวด ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องออม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสาวงามหมายเลข 22 ค่ะ ไปกันต่อนะคะ สาวงามชนเผ่าถิ่นหมายเลข 23 ค่ะ นางสาววรรณสนันปันอินค่ะ สาวงามจากชนเผ่าถิ่นลัวะค่ะ น้องขวัญนะคะอำเภอบ่อเกลือเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะจำหน่ายดอกไม้รอบสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะชื่นชอบชื่นชม อยากให้กำลังใจสาวงามท่านใดค่ะ ต้องรีบไปจับจองช่อดอกไม้และนำมามอบให้กับสาวงามได้เลยนะคะ
ต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน เด่นตระการด้วยขุนเขา เกลือสินเธาว์ลือชื่อ งานฝีมือเครื่องจักสาน สวัสดีเน้อ เอิ้นจื้อนางสาววรรณสนันท์ ปั่นอิน จื้อเม้นน้องขวัญ อำเภอบ่อเกลือส่งเข้าประกวด ฝากเอาเม คนยาย จ้วยเป็นแรงเชียร์แรงใจโอนเอิ้นเด้อเน้อ สวัสดีเจ้า น้องจื้อนางสาววรรณสนันท์ ปั่นอิน จื้อเล่นน้องขวัญ อำเภอบ่อเกลือส่งเข้าประกวด ฝากป่อแม่ปี้น้องจ้วยเป็นแรงเชียร์แรงใจหื้อน้องขวัญจิมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ สาวงามหมายเลข 24 ค่ะ นางสาวนงนภัส อุทวัง น้องมินค่ะอำเภอบ้านหลวงเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ รอบนี้นะคะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ทุกท่านสามารถให้คะแนนสาวงามได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกเวลาทุกนาทีมีค่าค่ะ 1 ช่อ 100 บาท 1 คะแนนนะคะ เรียนเชิญมอบให้สาวงามได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้า เอิ้นจื่อนางสาวนงนภัส อุทวัง จื่อเล่นจื่อน้องมีน อำเภอบ้านหลวงทรงอังประกวด ใกล้กำลังใจอังเอิ้นตัวเนอร์สวัสดีเจ้า น้องจื่อนางสาวนงนภัส อุทวัง จื่อเล่นจื่อน้องมีน อำเภอบ้านหลวง เป็นผู้ทรงเข้าประกวดเจ้า ยังไงแล้วก็ฝากป่อแม่ปีน้อง เป็นกำลังแรงเจียแรงใจฮื้อน้องมีนตัวเนอเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ สาวงามจากเผ่าขมุ หมายเลข 25 ค่ะ นางสาวพันภาษาศรีแอร์ค่ะ น้องนิ้งนะคะ ร้านเจ้าเงี้ยวโดยพันตำรวจเอก ดุลพัฒน์ เตชะพรชยาสิงห์ค่ะ
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่าน วันนี้ก็มีท่านนายอำเภอ ท่านปลัดอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่
ค่ะ
เพราะว่าหลายอำเภอก็ส่งน้องๆเข้าประกวดเชิญครับหมายเลขต่อไป
สวัสดีเจ้า โอจื่อนางสาวพันภาษาสีแอ จื่อเล่นจื่อน้องนิ่งเจ้า กำลังศึกษาอยู่ตีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน คณะบริหารธุรกิจ สาขาบัญชีชั้นปีที่ 4 เจ้า ร้านเจ้าเงี้ยวส่งเข้าประกวด น้องนิ่งขอฝากป้อแม่ปี้น้องจาวจังหวัดน่าน และนักท่องเที่ยวตี้มาท่องเที่ยวในจังหวัดน่าน จ้วยเป๋นแรงเชียร์แรงใจ๋หื้อน้องนิ่งตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ สาวงามจากชนเผ่าขมุหมายเลข 26 ค่ะ นางสาววิภาวานี เสารางทอย น้องนุกค่ะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ทุกท่านครับ กรรมการและเจ้าหน้าที่ที่กำกับควบคุมกฎกติกาในการประกวดในครั้งนี้ แจ้งมานะครับว่าในรอบนี้เป็นรอบของการตัดสินที่ 2 แล้ว นั่นหมายความว่าภารกิจอันสำคัญของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 7 ท่านจะเลือกให้เหลือเพียง 10 ท่าน เชิญสาวงามหมายเลขต่อไปครับ
สมายเหลือมายงไตแฮม อำเภอเมืองน่านทุกคน ชื่อรองอัวชื่อ วิภาวณี เสารองทอย ชื่อห้อย ชื่อนุก อายุมี 20 ปี หมายเลข 26 อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ของโอหรือประกวด สวัสดีป้อแม่ปี้น้องจาวอำเภอเมืองน่านทุกคน น้องจื่อนางสาววิภาวณี เสารองทอย อายุ 20 ปี๋ ปัจจุบันก่ำลังศึกษาอยู่ตี้วิทยาลัยเทคนิคปัว สาขาวิชาชีพช่างเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพจั้นสูง ปวส 2 หมายเลข 26 อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณสาวงามหมายเลข 26 ค่ะ เราจะไปกันต่อสาวงามหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข 27 ค่ะ นางสาวเกษินี จิตอารี น้องนัทค่ะ อำเภอภูเพียง เป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
นี่เป็นสาวงามท่านที่ 27 ของผู้เข้าประกวดในวันนี้ อีกไม่กี่อึดใจ เราจะทราบรางวัลพิเศษกันแล้วในค่ำคืนนี้ เชิญสาวงามหมายเลข 27 ครับ
สมายเลอ โอ น้องแนท นางสาวเกษณี จิตอารี ขณะนี้ก่ำลังศึกษาอยู่ตี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะวิทยาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ อำเภอภูเพียง เป๋นผู้ส่งเข้าประกวด จะใดก็จ้วยเป๋นแรงเชียร์แรงใจ๋หื้อโอตวยนะเจ้า ขอบคุณเอิม
ขอบคุณครับ มอบช่อดอกไม้ตามกติกาของเราเลย อีก 3 นาทีจากนี้ไปเริ่มนับถอยหลังในรอบนี้ แต่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการปิดรับช่อดอกไม้
ค่ะ
เพราะที่สำคัญเนี่ย รางวัลขวัญใจมหาชน หรือว่าขวัญใจชาวน่านเนี่ยครับ สามารถที่จะให้ได้ต่อเนื่อง สาวงามที่คว้ารางวัลขวัญใจประชาชน หรือขวัญใจชาวน่าน อาจจะเข้ารอบลึกเข้าไป
ค่ะ
หรือไม่ได้เข้ารอบก็ได้นะครับ คุณอ้อมครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้ค่ะ อยู่เป็นกำลังใจ อยู่เป็นแรงเชียร์ให้กับสาวงามทุกหมายเลข ว่าสาวงามหมายเลขใดจะผ่านเข้ารอบไป แน่นอนค่ะ สำหรับรางวัลนะคะ ขวัญใจชาวน่าน ทุกคะแนนโหวตอยู่ที่ทุกท่านนะคะ ช่อดอกไม้หนึ่งช่อ 1 คะแนนนะคะ 100 บาทเท่านั้นค่ะ